ครับสวัสดีครับคุณแม่บัวสอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ
บัวสอน
ค่ะ
คุณแม่
สวัสดี
คุณแม่บัวสอน
บัวสอนครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับคุณแม่บัวสอนเว้าสู่ FC ฟังหนะครับเรื่องราวเป็นแนวใดก่อครับ
<laughs> ฝันว่าไป เฮ็ดงานนี่ล่ะค่ะ
ไปทำงานครับผม
จ้า ไปพ้อ ไร่พ้อสวนเขาเจ้า
ครับ
เลี้ยงงัว
ครับ
เป็นงัวพันธุ์นั่นนะ
ครับผม
คือจั่งงัวยายแจ่ม
งัวยายแจ่ม
แจ่มเพิ่น จ้าแจ่มพ่อใหญ่โสมบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นเป็นประธานในหมู่บ้าน
ครับผม
แม่ก็ไปพ้อเพิ่นเลี้ยงบ้านนี้ของเพิ่นเลี้ยงในฟาร์มนะ
โอ้ไปของงัวฟาร์มแม่ยายแจ่ม
จ้า จ้า
ครับผม
บ้านก็ย่างไปอีกย่างไปเรื่อยๆแถวไร่นาเขาเจ้า
ครับ
ไปพ้อไร่นา น้ำเต็มไร่นา
ครับ
บ้านนี้ <laughs> เพิ่นได้ว่า อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาเจ้าว่า อย่าไปไต่ คันแท้นาข้อยได้เพิ่นว่าแต่ว่า
ครับ
ผู้ชายนั่นฮ้องมาใส่แม่ลูกเขยเพิ่นนั่นนะ
ครับ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เทิงเถียง บ้านนี้แม่นั่น <laughs> ก็อยากไปไต่ตัวนอกห้องน้ำบักหลายหนึ่ง
ครับ
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ
เพิ่นเอาแบบว่า เอาอัน อิหยังเป็นคันแท้เพิ่นเอาอัน แบบคือเฮา เอาถุงพลาสติกนั่นนะห่อคันแท้เออแม่ก็มื่นตกลงหั่นน้ำเพียงเอิบนี่
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นแพงคันแท้นะแต่ว่า
เอาถุงพลาสติกห่อไว้เลย
จ้าห่อคันแท้ไว้เลย
ครับ
เฮ็ดแปลกๆหยังว่า
โอ้
แม่ก็เลยไปไต่มันมื่นตกลงหั่น น้ำเพียงเอิกแม่
น้ำเพียงเอิบครับ
จ้ามาตานี้ ผู้เป็นอันเคยนั่นเป็นฝรั่งในบ้าน
ครับ
ฝรั่งเฒ่า บ้านนี้ <laughs> แต่หัวมันตกลงไป อยู่นำแม่ แล้ว กอดแม่บัดนี้
ครับ
สิกอดสิขอบอกง่ายๆสิขอเซิงแม่นะ <laughs> บอกให้ฟัง
โอ้ครับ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  อืม
เออขออนุญาตบาดคำว่า
ครับบ่เป็นหยังครับตัวนี้มันเป็น
จ้าเพิ่นว่า
ธรรมชาติของ
เออจ้าเพิ่นว่า
อันนั้นเรา คนเรา
ขอเซิงแหน่เพิ่นว่าห่วยบ่ได้ได้ว่าซั่น
ครับ ครับ
คันอยากให้ได้ก็ให้หาผัวให้ติทางนี้ได้เว้าผู้โดเพิ่นนะ
ครับผมอืม
เพิ่นก็ได้ว่า เพิ่นก็หัวบัดนี้แม่เฒ่าพ่อเฒ่ากับผู้หญิงบาดนี้เพิ่นผู้หญิง
ครับ
แบกขวนลงมากับผ้า
ครับ ครับ
เบิ่งมึงสิเฮ็ดหยังกันเพิ่นว่า
ครับ
กูสิเมียนมึงเบิ่งเพิ่นกูสิค้างเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
อุ้ย เพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าเขาสิหนีจากเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
สิไปไสบัดนี้เขาสิไปกู้เขาเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
ในความฝันว่า
ครับ
เขาสิไปกู้เขาเพิ่นว่าไปโลดว่าเฮ็ดจั่งใดน้อข้าสิขึ้นกันแต่ได้นี่น้อว่าซั่นความคิดว่า
อาครับผมอา ครับ
บาดนี้ก็เลยปีนขึ้นติ
ครับ
ปีนขึ้นจากกันแท้เพิ่นนั่น จะสิกลับทางใดล่ะเพิ่นว่า มี กลับไสแล้วว่าซั่น ก็สิออกทางเก่าพุ่นตัวทางผู้อันนั้นเพิ่นบอกนะ
ครับ
แม่เฒ่าเพิ่นว่าจะออกเมื่อทางเก่าจะเด้อเพิ่นว่า
ครับ
มันจังสิอัน ฮู้บ้านฮู้ซองเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
เกือบตายยัง <laughs>
อื มครับผม
ค่ะ
ยานเพิ่นน่ะของเพิ่นแบกอันนั้นลงมาเนาะ
แบกผ้ามามีดเลยครับ
ขวน
ขวานครับผม
ขวนหีหมูเฮานั่นนะแต่พ่อแต่แม่เฮาน่ะ
ครับผมขวานหีหมูมาใส่
แม่นเพิ่นสิมาฟันเคยเพิ่นน่ะนะ
ครับ
จังว่าตายเด้ตัว สิบ่ได้ ย้านตายน่ะล่ะ
ค่ะ
<laughs> ในความคิดนั้น
ครับเอาตัวเลขเลยครับบาทนี่เอาคันถ้าแปลเป็นเลขสิแปลเป็นตัวใดครับ
เออ ห่วยเพิ่นว่าคันตกลงน้ำน้ำก็เป็นหนึ่ง
น้ำหนึ่งครับ
จ้ะ มีหญิงเฮาก็เป็นสี่แล้ว
ครับผม
น้ำฝรั่งก็เป็นเก้านะ
ฝรั่งเก่าบ่ครับนี่
จ้ะฝรั่งเก่า
เป็น149
มันสิเป็น4 491นะ
491ครับ
จ้ะ491
อืมครับแม่บัวสอนเพิ่นแปลให้491เนาะครับ
จ้ะ
คันถ้า FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกบ่าวแอมเราทงกับทีมงานเนาะครับเนาะ
อัน
จ้ะ
คุณแม่คะคนที่ฝันเห็นนั่นเพิ่น
ฝรั่งเฒ่า
รู้จักอยู่บ่คะ
ฝรั่งเฒ่า
ฝรั่งเฒ่า บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จักมาแต่ไสบ่ฮู้ครับ
บ่ฮู้
รู้จัก
แต่ว่าเพิ่นเป็นลูกเขยของในนานะ
ครับ อืมครับผมเอา
แม่ไปตกลงในหั้น
ครับผม
ในนาเพิ่น
บ่เป็นหยังครับว่าแต่ได้เลขสามตัวแล้วเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
อายุของคุณแม่
ครับ อายุของคุณแม่บ่ครับจักปีครับผม
59
อายุ59ปีครับสาวหนิง
จ้ะ
อื
ตกลงในหั้น
ม 59ปีเด้อครับ FC อายุของคุณแม่ครับเลขสามตัวก็491ครับ ก็แปลเอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับกับขอบพระคุณคุณแม่บัวสอนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่บัวสอนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณแม่บัวสอนค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่บัวสอนกับท่านผู้ชม ฝันเห็นฝรั่งมาขอนอนนำกับท่านผู้ชมก็เลยตีเป็นเลข491 491อายุของคุณแม่บัวสอนก็อายุ59ปี เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่บัวสอน ประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้จุกๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ